สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List ของผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Unbox and Review อีกครั้งนะครับผมเย้วันนี้มีกล่องใหญ่เช่นเคยทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะ เรามาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าเป็นอะไร เอาละครับผมเริ่มเลยนะ เป็นกระเป๋าวิเวียนเวสต์วูดทุกคน ทรงขนมจีบนะครับนี่จีบยังไงอ่ะเดี๋ยวจะจีบให้ดูไม่ใช่ นี่ นี่เลยครับผมก็แค่รูดเข้านะ มันก็จะกลายเป็นทรงขนมจีบแล้ว น่ารักมากๆเลยล่ะเป็นทรงที่เป็นอีกทรงหนึ่งทุกคนที่ผมหามานานมากเลยนะทุกคนวันนี้อาจจะแบบขอโทษนะทุกคนที่แสงอาจจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เพราะวันนี้อัดตอนกลางวันเลยทุกคน เรามาลองเปลี่ยนแบบช่วงเวลากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่นะ แล้วเป็นแบบสะพายข้างนะแบบเป็น cross body ด้วยทุกคนแบบเลิศเวอร์นี่ประมาณนี้ทุกคนนี่ดูสิ เก๋เห็นไหมทุกคนมาเดี๋ยวดูให้นะนี่ เห็นไหมเก๋เป็นแบบสะพายข้างขนมจีบด้วยผมหามานานมากเลยนะผมมาชอบทรงนี้นะเอาจริง นี่ทุกคนแล้วดูลายนะนี่ลายต่อข้างบนด้วยเห็นปะ เลิศเลิศเลิศให้มั่นใจว่าเป็นของแท้แน่นอน แล้วก็แน่นอนว่ากลิ่นหนังทุกคน ผมมาพิสูจน์ตรงเนี้ยก่อนเลยนะว่าด้วยกลิ่นหนังอะไรอย่างนี้ ใช่ไหม ทุกคนที่ชอบหนังก็จะรู้นะว่าหนังเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอย่างนี้ทุกคนนะ โอ้เลิศจังเลยหอมมากน้องเขาทำความสะอาดมาอย่างดีเลยทุกคนดูสิเห็นไหม นี่ดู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 สุดยอดเห็นไหมเลิศนะ รวมไปถึงแน่นอนว่านี่ดูซิปทุกคนเห็นไหม ซิปก็จะมีแบบนี้ มีปงมีปั๊มอะไรอย่างนี้อันนี้แบบวินเทจนะทุกคน และแน่นอนว่าที่พลาดไม่ได้คือต้องมีตรงนี้นะทุกคนนะนี่เลิศ นี่เห็นไหมทุกคน แล้วก็ซับในด้วยทุกคนนี่ เห็นป้าเห็นป้าเลิศมากๆเลย นี่ซับในเป็นผืนเดียวด้วยแหละทุกคนเลิศมากปกติซับในถ้าเกิดเป็นของแบบพวกใบใหญ่อะไรอย่างงี้ทุกคนมันก็จะแบบเป็นซับในแบบว่าเป็นอาจจะต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันผืนเดียวทุกคนเห็นปะเลิศนะแบบนี่เห็นไหมเลิศเป็นผืนเดียวเลยนะจ๊ะ ถามว่าเล็กไหมทุกคนเฮ้ยไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับเนี่ยทุกคน อ่ะดู ผมคุมหัวได้เลยอ่ะไม่เล็กนะครับทุกคนแล้วผมหามานานมากเลยใบแบบนี้เพราะว่าแบบโอ้ยเขาจะดีตรงที่ว่าแบบเขาจะแบบไม่ได้เปิดไปในโล่งๆทุกคนก็จะปะมันจะแบบ มีช่องตรงมันจะมีช่องตรงนี้ด้วยนี่เห็นปะนี่ช่องซิปตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีช่อง แบบนี้ด้วยนี่เอาใส่ประกบปากกาอะไรได้หนีบๆนะมีสองช่องใหญ่ซึ่งแบบเลิศเวอร์ทุกคนและแน่นอนว่าข้างๆนะครับผม ก็ต้องมีปั๊ม มีหมุดปั๊มแบบนี้ทุกคนนะเห็นไหม นี่อันนี้ข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนี่ปั๊มเป็นสองนี่ปั๊มสองอันด้วยเห็นไหมทุกคนเลิศปะตามหามานานสุดแล้วก็ได้เจอกันทุกคน แล้วก็ปรับขนาดได้นะทุกคนนะนี่ สุดยอดแล้วเรามาดูกันนะว่าความจุมันจะเยอะขนาดไหนทุกคนเอาล่ะแต่อันนี้ใบเป็นหนึ่งใบแบบใบแรกของผมในชีวิตเลยทุกคนแล้วก็ลงขายไปแล้วด้วย เพราะอะไรเพราะแบบมันใบใหญ่ไปทุกคนแบบถ้าเกิดเทียบกับใบนี้เห็นปะ มันก็พอๆกันเลยนะแต่ขนมจีบแบบมันแฟชั่นมากกว่าอะไรอย่างงี้ทุกคนแล้วก็รวมไปถึงแบบ ใบนี้เวลาใส่แล้วมันก็จะตุงอ่ะมันจะแบบปุ้งออกมาอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าของขนมจีบอ่ะมันถูกทำให้ใส่ของเยอะไงทุกคนอ่ะเรามาดูกันนะครับผม ว่าเราจะใส่อะไรลงไปใน น้องได้บ้าง อันดับแรก power bank ทุกคนนี่คือสาย power bank ของผม ต่อไป แว่นตากันแดดนะทุกคน แน่นอน กระเป๋าตังค์ที่เป็นของวิเวียนเวสต์วูดเช่นเคย สามอันแล้วนะ หลอดพาสปอร์ตต่างๆ ผมก็จะใส่ไว้ในซิปข้างใน เพราะว่าขนาดซิปของวิเวียนข้างในเขาจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ทุกคน อุปกรณ์ต่างๆมีดแล้ว พวกแบบ นะเครื่องรางต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ยาดมสำคัญมาก ที่เช็ดหน้าจอมือถือของ GQ ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว <laughs> ผมเป็นพวกบ้าแกดเจ็ตทุกคน ซองกันชื้นทุกคนอ๋อต้องใส่นะจริงๆแล้วมันจำเป็นต่อกระเป๋ามากเลยทุกคนนะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเลยนะ มันจำเป็นต่อกระเป๋ามากๆเลยนะยิ่งกระเป๋าแบบเปิดอะเนาะ ใส่ไปเถอะเนี่ยพวกเนี้ยใส่ไปเถอะเอาจริงๆใส่ไปเลย มีใส่ก็ใส่ไปอย่างเงี้ย ก็ผมสูบบุหรี่นะทุกคนก็พวกบุหรี่แล้วก็กุญแจบ้าน ไก่สามแท่งทุกคน และแน่นอน อันนี้ขาดไม่ได้ทุกคนเนาะสำหรับหน้าร้อนของบ้านเรา พัดครับ อันนี้ผมพกติดตัวตลอดเวลาจริงๆนะเนี่ยไปทุกที่เลยผมอะ อยากได้ใบประมาณแบบนี้มานานแล้วทุกคนเพราะอะไรเพราะว่ามัน everyday use แต่นี่ดูสิ ใส่ไปหมดเลยทุกคนแล้วดูนะ มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่แบบว่าจิบน้องแล้วน้องจะจิบกลับเป้า โอ้ คุณดู โอ้ยังได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ดูไม่ตุงไปมากเกินไปดูแบบไม่เสียทรงมากเกินไปทุกคนก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่นะ นี่ขนาดใส่ของนี้ขนาดนี้ดูดิ เลิศเวอ แบบใส่ได้ดูสิโอ้โหดูลายทีโอ้ลายต่อกันหมดเห็นปะทุกคนของ Vivienne Westwood แท้นะเกิดเป็นวินเทจนะทุกคนแนะนำให้ดูเลยว่าถ้าเกิดเป็นขนมจีบเป็นไงเห็นปะลายมันจะต่อกันหมดเลย ถ้าเกิดเวลาแบบจีบแล้วอะลายมันจะต่อกันเห็นปะทุกคนจะสวยงามเนี่ยคือของแท้ทุกคนลายทุกอย่างจะต่อกันหมดข้างบนต่อกับข้างล่างเห็นปะทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยงามจะต่อกัน เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เนาะตืดตืดอย่างนี้เป็นเทคนิคง่ายๆถ้าเกิดเป็นกระเป๋า Vivienne Westwood แบบวินเทจแล้วก็เป็นหนังลายสกอตแบบนี้นะทุกคนนะลายจะต่อกันหมดไม่ว่าจะเป็น tote หรืออะไรก็ตามที่ผมเคยแบบได้รีวิวไปนะทุกคนมันก็จะต่อกันหมดอย่างนี้นะประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ให้ทุกคนนะสำหรับใบ tote ที่เป็นลายสกอตผมหาอย่างนี้มานานแล้วทุกคนเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันตุงอะทุกคนเข้าใจปะแล้วแบบความกว้างของมันอะมันเยอะมากแบบ use everyday ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะทุกคนแต่ว่ามันสวยมันสวยแล้วก็หายากมากเลยนะ ทุกคนตอนนี้ผมเอาไปลงขายไว้แล้วใครสนใจก็ในเพจนี้เลยนะทุกคนนะในกลุ่มนี้นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงต้องขอบคุณน้องแอดมินอีกคนหนึ่งนะครับผมตอนนี้เขาเปิดร้านขายอยู่ทุกคนนี่ไปชมกันเลยนะครับผมในนี่แหละครับผมอินสตาแกรมนะลองไปดูกันนะทุกคนนะแบบสุดยอดจริงๆทุกอย่างเป็นของแท้หมดนะน้องเขาหามาได้มือดีมากๆเลยแหละตาถึงเวอร์นี่ เลิศมากแล้วแบบดูแบบแฟชั่นเห็นไหมทุกคนดูแบบไม่ได้แบบเป็นทางการแบบว่าเหมือน messenger อะไรอย่างเงี้ยเนาะเห็นปะ ดูแบบมีความแบบสีสันดูแบบชีวิตสดใสแฟชั่นอะไรอย่างงี้แบบ นิดนึงสุดยอดมากเลยทุกคน ถ้าใครชอบก็พยายามก็ไปตามกลุ่มนี้ได้นะทุกคนนะสำหรับผู้ที่ชอบ Vivienne Westwood นะทุกคนหรือว่าชอบ Vivienne Westwood Vintage ไปตามได้เลยทุกคนกลุ่มนี้ครับผมมากดจอยกดมันเป็น ร่วมเป็นครอบครัว Vivienne Westwood Thailand ได้เลยนะทุกคนนะ ดีใจมากเลยวันนี้เอาล่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะ